นี่คือรายการ ที่มีสาระเชิงช่าง หลากหลายสาขาอาชีพ ไม่รู้ ทำไม่เป็น อยากรู้ เราจะเจาะลึก ทุกคำถามเราจะค้นหาคำตอบ นี่คือรายการช.ช่าง รอบรู้
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับเข้าสู่รายการชอช่างรอบรู
ชอช่างรอบรู้้
นิสวนิชธนวราทองกุลค่ะ
เอฟอรรถพลจิตรลักษณ์ครับเจอกันอีกเช่นเคยนะครับกับเราสองคนในรายการชอช่างรอบรู้ทุกวันพฤหัสบดีเวลา 1 ทุ่มตรงครับ
รายการดีๆที่อัดแน่นไปด้วยสาระความรู้ที่เราตั้งใจค้นหาคำตอบมาฝากท่านผู้ชมค่ะ
ใช่ครับแล้ววันนี้นะครับเราได้พาท่านผู้ชมนะครับมาอยู่ในงานการจัดอบรมโซลาร์เซลล์ by ไทยแซทโซล่าช็อปครับ
งานนี้จัดขึ้นณห้องจัดอบรมสำนักงานไทยแซทดินแดง ซึ่งงานการจัดอบรมในครั้งนี้ มีผู้เข้าร่วมอบรมทั้งหมด 12 ทีม ทีมละ 2 คน ซึ่งทุกคนต่างให้ความสนใจและเก็บความรู้ที่ได้ไปพัฒนาต่อยอดกันอีกต่อไปค่ะ
ใช่ครับและผู้ที่มาเข้าร่วมอบรมในครั้งนี้นะครับทุกทีมจะได้รับอุปกรณ์โซลาร์เซลล์พร้อมแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 50 วัตต์ติดไม้ติดมือกลับบ้านไปด้วยครับน้องนิด
ค่ะ เราไปชมบรรยากาศภายในงานกันเลยค่ะ
ไปกันเลยครับ
ป่ะนึกออกเนาะ ทั้งหมดผลิตมาเป็นอย่างนี้ถ้าเห็นเป็นเส้นเยอะๆแผ่นนั้นเป็น เทปมันละลายเนี่ยบางคนพันแล้วไม่ดึง ยืด ต้องดึงให้ยืดเลยแล้วพัน แล้วโดนความร้อน แล้วข้างในนี้มีอะไรเอ่ยเอาใครตอบถูก ดูที่หน้าจอผิดสัก1 องศา เอาช่างไฟฟ้ามาซ่อม ช่างไฟฟ้ามาซ่อม ได้เลย ได้เลยอย่างนี้ได้เลย เท่าไหร่4 องศา เนี่ยพี่เล็กถ่าย
3 5 6 7 8 7 8 9
พี่ นั่นแหละให้เนี่ยไม่ต้องไปจุดอะไร
4
อยากรู้ว่ามันนับเท่าไหร่ถึงจะ ตายเลย ก็คือเข้าที่ charger เลย
มือมันไม่รู้
ครับสวัสดีครับแล้วก็วันนี้นะครับเราก็ได้มาอยู่กับผู้เข้าร่วมอบรมนะครับเราไปถามความรู้สึกกับ ผู้เข้าร่วมอบรมดีกว่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบชื่อคุณพี่อะไรครับ
ผมชื่อพัชระครับ
คุณพัชระนะครับมาจากจังหวัดไหนครับ
ครับ กรุงเทพครับ
กรุงเทพนะครับ ทราบข่าวมาจากไหนครับเกี่ยวกับงานอบรม
ก็ผมเป็นสมาชิกที่นี่อยู่แล้วแล้วก็เป็นสมาชิกในไลน์ของไทยแซทอยู่แล้ว
ครับ
ค่ะ
อืมครับผม
แล้วก็ ผมเป็นศิษย์เก่าที่นี่มานานแล้ว
ครับ
อบรมมาตั้งแต่ดาวเทียม แล้วตอนนี้ก็มาถึงโซลาร์เซลล์ผมก็อบรมมาตลอด
อืม
นะฮะพอทางคุณอนันต์ที่นี่ก็ส่งข่าวให้ผมทราบอยู่เรื่อยๆนะฮะ
ครับผม ครับ อ๋
ค่ะ
แล้วก็เลย
อครับ
เที่ยวนี้แกก็ชวนผมผมก็ มาอบรมอีก
อืมแล้วเตรียมตัวมาอย่างไงบ้างครับ
ค่ะ
เตรียมตัวก็เพิ่นผมมาอบรมหลายรอบแล้วนะครับเรื่องเกี่ยวกับโซลาร์เซลล์นี่ก็หลายรอบพื้นฐานผมคิดว่าผมอาจจะ
ครับ อืมครับผม
ดีกว่าหลายๆคนเพราะมี
อืม
background มาจากการอบรมของไทยแซทนี่มา3ครั้งแล้ว
3 ครั้งแล้ว
ครั้งนี้เป็นครั้งที่4
โอ้ครั้งที่สี่แล้วนะครับ
ที่สี่แล้วนะคะ
ครั้งที่ 4แล้วครับ แล้วก็ พื้นฐานผมก็คิดว่าผมพอใช้ได้ ก็
อืมครับผม
ถ้าถามว่าวันนี้พอรู้เรื่องไหมรู้เรื่องครับ
ครับ
ค่ะ
แล้วมาอบรมวันนี้ได้อะไร กลับบ้านไปบ้าง
โอ้ได้หลายอย่างครับ ได้แผง
ครับ
ได้อุปกรณ์ให้ผมไปทดลอง
อืม อ๋อ
<laughs> ให้ผมไปทดลอง
นอกจากแผงนอกจากอุปกรณ์แล้วได้อะไรอีกครับ
ก็อาจารย์พิสุทธิ์ก็ให้ความรู้หลายๆอย่างนะครับ
ครับ
ผมก็จดไว้ครับมัน
ครับ
จดไว้ครับ
อืม
ก็เอาไปใช้ได้
อ๋อวันนี้มากับใครบ้าง
มากับพระเอกของผมครับโน่นนะพระเอกของผม
ครับ อ๋อ
<laughs> ลูกชายครับ
ลูกชายลูกชายนะครับอืมนี่นะนี่แหละครับความรู้สึกจากผู้เข้าร่วมอบรมในวันนี้นะครับเดี๋ยวเราไปสัมภาษณ์คนต่อไปดีกว่า
ครับสวัสดีครับ
เชิญครับ ขอบคุณมากครับ
ครับสวัสดีครับ
ตอนนี้เราก็ได้มาอยู่กับผู้เข้าร่วมอบรมอีกหนึ่งท่านนะครับ
ค่ะ
สวัสดีครับพี่
สวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีค่ะ
ไม่ทราบว่าชื่อคุณพี่อะไรครับ
พีระครับจากร้านพีระเซอร์วิส
อยู่จังหวัดไหนครับ
ปทุมธานีธัญบุรี
อ๋อ
ครับ
มาครั้งนี้มาครั้งแรกหรือเปล่าครับ
มาหลายครั้งแล้วตั้งแต่
ครับ
ที่นี่เปิดใหม่ๆครับ
ค่ะ
อืม
ผม
แล้วส่วนมากที่มาเนี่ยเป็นงานอบรมทางด้านไหนบ้างครับ
อบรมทางด้านที่เกี่ยวกับติดตั้งจานดาวเทียมแล้วก็ เกี่ยวกับโซลาร์เซลล์
ครับ
ค่ะ
ครับ
แล้วมาวันเนี้ยได้อะไรกลับบ้านไหมบ้าง
วันนี้ได้ความรู้เยอะฮะเกี่ยวกับการติดตั้งอะไรต่างๆนี้เราจะได้นำความรู้ความสามารถตรงนี้ไป ต่อยอด
ครับ
ทำธุรกิจแล้วก็
อื ม
สามารถที่จะช่วยรัฐประหยัดรายจ่ายต่างๆได้เกี่ยวกับเรื่องกระแสไฟนะครับ
ครับ แล้วมาวันเนี้ยมากับใครบ้าง
อ้อมมากับแฟนฮะ
อ๋อ มากับ
ผู้บังคับบัญชา
ผู้บังคับบัญชา
<laughs> มาเป็นแพ็
ครับผม
ผบทบนะครับ
คคู่
ใช่ครับใช่
อืมครับผมนั่นแหละครับความรู้สึกจากผู้เข้าร่วมอบรมในงานวันนี้นะครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราขอไปสัมภาษณ์อีกท่านหนึ่งนะครับ
ค่ะ
ขอขอบคุณมากเลยครับพี่ขอบคุณ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
ขอบคุณค่ะ
ครับ
ค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับผู้เข้าอบรมอีกท่านหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับพี่
ครับ
ไม่ทราบว่าคุณพี่ชื่ออะไรคะ
ผมชื่อยงยุทธครับผมมาครับผมครับพี่ยุทธนะครับผมครับ
ค่ะ ไม่ทราบว่ามาจากร้านไหนอะคะ
ครับผม มาจากร้านยุทธดาวเทียมครับอยู่โซนแถวบางชันครับผมครับคลองสามวาครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
แล้วไม่ทราบว่าการอบรมครั้งนี้ได้รับข่าวสารมาจากไหนอะคะ
จากทางสื่อของไทยแซทนะครับคือกลุ่มของทางช่างนะครับผม
ค่ะ ค่ะ
ครับ
นี่เป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะ หรือว่าหลายครั้งแล้วที่มาอบรม
ครั้งแรกที่มาที่นี่ครับแล้วก็เป็นครั้งแรกที่มาอบรมของโซลาร์เซลล์ครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
รู้สึกยังไงกับการอบรมครั้งนี้บ้าง
รู้สึกดีครับดีเลยได้ความรู้เพิ่มเติมแล้วก็ได้เรียนรู้อุปกรณ์ในเรื่องของเรื่องโซลาร์เซลล์ครับก็เป็นตลาดใหม่ๆที่น่าสนใจครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับผม
และคิดว่า จะนำความรู้ตรงเนี้ยไปพัฒนาด้านไหนบ้างครับ
ตรงนี้ก็ไปพัฒนาด้านของ เรื่องของพลังงานทดแทนอย่างเช่นเรื่องของแสงหรือว่าเรื่องของแสงสว่างเรื่องของน้ำอะไรพวกนี้ครับมาใช้ครับผมครับ
ครับ อื ม ครับผม
ครับผม
แล้ว ถ้ามีการจัดอบรมครั้งต่อไปคิดว่าจะมาไหม
ก็มาครับผมครับ
ครับ
มาเพิ่มเติมต่อยอดครับก็ต้องขอบคุณทางอาจารย์ด้วยที่ให้ความรู้วันนี้ครับผมครับ
ครับ อื
ค่ะ
ครับผม
ม ไงล่ะครับท่านผู้ชม ผมบอกแล้วว่าคนที่ไม่ได้มานะครับ พลาดเลยนะ
ใช่ค่ะ น่าเสียดายนะคะ
แต่ไม่เป็นไรครับ รอบหน้ายังมีนะครับก็ขอเชิญชวนพี่ๆช่างและผู้ชมทางบ้านนะครับ
ค่ะ
ฟังข่าวสารไว้นะครับ ติดตามข่าวสาร
ค่ะ
ทางช่องทาง Facebook และก็ LINE ของรายการช.ช่างรอบรู้นะครับและผู้ชมทางบ้านและพี่ๆช่างก็จะได้รับทราบข่าวสารเกี่ยวกับงานจัดอบรมเนาะ
ค่ะ ค่ะ
นะครับ โอเคครับ ดังนั้นขอขอบคุณมากเลยครับ ขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะ ไฮไลท์ประจำสัปดาห์นี้ อาจารย์พิสูจน์จะพาท่านผู้ชมไปแสดงความยินดีและมอบตั๋วท่องเที่ยว ในโครงการตะลุยเกาะฮอกไกโด by ไทยแซท พบกับตัวแทนผู้ที่จะร่วมเดินทางไปท่องเที่ยวณเกาะฮอกไกโด ประเทศญี่ปุ่น พร้อมสอบถามความรู้สึกจากผู้เข้าร่วมโครงการในครั้งนี้ จะเป็นอย่างไรบ้าง ติดตามได้ในช่วงแวดวงช่างค่ะ กูรูผู้รู้สัปดาห์นี้ อาจารย์มนตรีจะมาชี้แจงเรื่องปรากฏการณ์ Sun Outage ปรากฏการณ์ Sun Outage คืออะไร และทำไมมีผลกระทบกับการรับสัญญาณของระบบจานดาวเทียม กูรูผู้รู้สัปดาห์นี้มีคำตอบมาให้ค่ะ
ช่วงเทคนิคช่างสัปดาห์นี้ เรามาชมภาคต่อกับเรื่องราวการทำงานของระบบมัลติสวิตช์จากไทยแซท โดยอาจารย์มนตรีและอาจารย์พิสูจน์ที่จะมาแนะนำการเลือกใช้มัลติสวิตช์ที่ดีควรเป็นอย่างไร และมีวิธีการติดตั้งแบบไหน เทคนิคช่างสัปดาห์นี้ห้ามพลาดครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมรายการในแต่ละช่วงนะครับ ขอขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีเช่นเคยครับกับ
จานดาวเทียมไทยแซทดีที่สุด จานดาวเทียมเพื่อคนไทย ไทยแซท
ประหยัดไฟได้มากแค่เปลี่ยนมาใช้หลอดไฟ LED ไทยแซท
หนังสือ Electronic Handbook สาระน่ารู้ในเชิงช่าง
กล้องวงจรปิดลองเซ่กล้องวงจรปิดที่กล้ารับประกันนานถึง 4 ปี
และท่านสามารถรับชมรายการช.ช่างรอบรู้ ได้ทางแอปพลิเคชัน Cat Channel เพียงแค่ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันผ่านทาง Play Store ซึ่งใช้ได้ทั้งระบบปฏิบัติการ iOS และ Android เพียงเท่านี้ท่านก็สามารถรับชมรายการช.ช่างรอบรู้ได้ทุกที่แล้วค่ะ ท่านผู้ชมสามารถรับชมรายการช.ช่างรอบรู้ย้อนหลังได้ทาง Facebook และ YouTube ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนี้ค่ะ
ใช่ครับ และสำหรับผู้ชมทางบ้านหรือว่าพี่ๆช่างนะครับ ที่อยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับงานช่างนะครับ พี่ๆช่างหรือว่าผู้ชมทางบ้านสามารถ สอบถามมาได้ทางไลน์หรือว่า Facebook ที่ปรากฏอยู่ด้านล่างนี้นะครับ
พบกับรายการช.ช่างรอบรู้ได้ทุกวันพฤหัสบดีเวลา1ทุ่มตรง และสามารถรับชมเทปรีรันได้ในวันอาทิตย์เวลา9โมงและในวันอังคารเวลา1ทุ่มตรง ทางทีวีดาวเทียมช่อง 99 Cat Channel
ถ้าอย่างนั้นเราขอเชิญท่านผู้ชมนะครับ ไปรับชมรายการในสัปดาห์นี้กันเลยครับ
ค่ะ
ไปกันเลยครับ
ค่ะ
ช่วง แวดวงช่าง
สนับสนุนโดยไทยแซท LED Lighting ไทยแซทโซล่าช็อปสินค้าราคาช่าง กล้องวงจรปิดลองเซ่ หนังสืออิเล็กทรอนิกส์ Handbook ไทยแซทจานดาวเทียมเพื่อคนไทย
สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้ผมพิสูจน์ตันติมาลาจากรายการช.ช่างรอบรู้ พร้อมกับผู้จัดการฝ่ายขายไทยแซทครับ และน้องวันพนักงานขายวันนี้ถืออะไรมาเนี่ย
พอดีจะมาแจกตั๋วให้ลูกค้าหน่อยครับ
ตั๋วอ๋อ เรามาเยี่ยมเยียนร้านเทคนิคเซอร์วิสและมาแจกตั๋วด้วยเนาะ
แจกตั๋วท่องเที่ยว
ครับเชิญครับ โอ้สวัสดีครับทั้งสองท่านครับ วันนี้ผมมาเยี่ยมเยียนร้านเทคนิคเซอร์วิสแล้วก็ทาง ผู้จัดการ ฝ่ายขายไทยแซทก็มาถือโอกาสมอบตั๋ว ไปเที่ยวฮอกไกโด วันนี้ผมจะขอถามเลย ร้านนี้ตั้งอยู่ที่ไหน นะครับ
ร้านตั้งอยู่ที่ถนนประชาอุทิศครับ เขตทุ่งครุ คือถ้าหากว่าเดินทางมาจากถนนสุขสวัสดิ์เนี่ยจะเข้า ถนนประชาอุทิศ ร้านเราอยู่ที่ปากซอย 67 พอดีครับ
ครั้งนี้ไปกี่คนครับเนี่ย
ไปด้วยกัน2คนครับ
ก็
คุณยองกับผมครับ
อ๋อ เทคนิคเซอร์วิสเนี่ยเกาหลีก็ได้ไปพาช่างไป
ไปครับ
นะครับ
ครับ
แล้วก็นัดใหญ่ของเราคือยุโรป
ไป
ก็ได้ไป
ครับ
โอ้นี่ไปทุกที่เลยผมไม่รู้จะถามไงเลย
คือที่
ไปทุกเป้าอาจารย์ไปทุกเป้าใช่
ไม่ติไปทุกเป้าเลยโอ้เตรียมตัวยังไงไปครั้งนี้
ก็เตรียมเสื้อผ้าไว้เรียบร้อยแล้วครับกันหนาวผมลองจอน
เรียบร้อยไปแล้ว เหรอครับ
ผมต้องใส่ถึง3ชั้นนะครับถึงจะอยู่
โอ้โหอย่างนี้ก็ไม่ต้องเล่าไม่ต้องบอกเรื่องอะไรก็คือความพร้อมสูงนะครับ
ครับ
เพราะว่าผ่านยุโรปนะเอ๊ะยุโรปตอนนั้นไปหนาวไหม
หนาวครับ
หนาวนะครับครับก็
แต่จริงๆฮอกไกโดไปมาแล้วหนึ่งครั้งครั้งนี้เป็นครั้งที่สอง
ครับ ครับ
นะครับ ก็โครงการฮอกไกโดนี้ ทางทีมขายเราก็ได้มีการทำมาประมาณ1 ปีแล้วเนาะพี่ใช่ไหมฮะ1 ปีแล้วก็มีการสะสมแต้มกันทีนี้เราไปมีเทศกาลน้ำแข็ง
ค่ะ
เทศกาลน้ำแข็งนี่จัดกลางคืนมีแสงสีใช่ไหม
มีแสงสีครับอาจารย์สวยงามมากครับเที่ยวนี้ไม่ผิดหวังแน่นอน
โอ้โห ใครเล่นกล้องก็ชอบเลยสิงานนี้
<laughs> ครับแล้วก็จะมี
ครับ
โรงงานชีส นี่ถ้าเขาเป็นของญี่ปุ่นนี่
อ๋อ
ติดอันดับหนึ่งของโลกนะครับอร่อยที่สุดครับเดี๋ยวจะพาไปชิมไปทาน
อ๋อได้ไปโรงงานชีสด้วยครับครับ
แล้วก็จะมีราเมงราเมง ราเมงนี่เราจะไปหมู่บ้านราเมงเลย
ราเมงก็คืออาหารเส้นนะ
ใช่ครับอาจารย์
เทศกาลอาหารเส้นนะว่างั้นแหละนะโอ้ราเมง
เราจะไปเมืองที่เขาจัดเทศกาลราเมงเลยมีร้านค้าที่ ราเมงอร่อยที่สุดประมาณ20-30ร้านค้าเราให้เดินเลือกทานเลยครับอาจารย์
โอ้แล้วมีอะไรจะถามจะคุยอะไรไหมจะบอกเพื่อนอะไรไหม
ชักชวนหน่อย
อ่า
ก็
อยาก
เพื่อนช่างนะทริปหน้านี้ไทยแซทอาจจะมีทริปสำหรับช่าง
อ่า
เพื่อนช่างก็ อุดหนุนสินค้าไทยแซท ติดตั้งสินค้าไทยแซทเยอะๆ ท่านอาจจะได้ไปเกาหลีหรือว่าฮอกไกโด เหมือนเราด้วยก็ได้ครับ
งั้นสุดท้ายขอมอบ
อ่า
ตั๋วเครื่องบินโดยคุณเอผู้จัดการ ฝ่ายขายขอยืนครับ
ครับก็โครงการฮอกไกโดนี้ทางไทยแซทเนี่ยจะเริ่มมาได้ประมาณ1
ขอเชิญ
ปีแล้วคือทางไทยแซทเองเนี่ยก็จะจัดโครงการนี้ทุกปีหมายถึงเที่ยวทุกปีแล้วแต่สถานที่ที่เราจะไปนะครับก็
อ่า ครับครับ ครับ ครับ
ได้มีส่งรายการสถานที่ให้ทางลูกค้าแล้วลูกค้าก็เช็คแล้วว่าโอเคมันเป็นที่ใหม่
อ่าอ่า อ๋อฮะ
แล้วรู้สึกว่าลูกค้าก็รู้สึกประทับใจเนาะ
happy ค่ะ
happy เห็นไหมก็
ครับ
happy
คือสถานที่นี่ก็ไฮไลท์เนี่ยก็จะมี
ครับ
เทศกาลน้ำแข็งที่เมืองโซอุนเคียวเขาจะเป็นการแกะสลักแล้วก็มีประดับ
เทศกาลน้ำแข็ง กลางคืนไหมอันนี้งานกลางคืน
กลางคืนครับกลางคืนครับกลางคืนครับ
ครับครับ
ไปเที่ยวนี้รับรองสวยแน่นอนครับต้องเตรียมกล้องเตรียมอะไรไปให้พร้อม
แสงสีเลยนะถ้ากลางคืนเนี่ย
แสงสีครับแสงสี
ครับนะ
ก็ยังมีอีกเยอะครับแต่พอดีมันเยอะจนจำไม่ได้เลยมันเยอะมาก
เอ๊ะ ไอเรื่องอาหารอะไรมีอีกไหม
เรื่องอาหาร
มีอะไรไหม
มีหมู่บ้านราเม
อ่
งที่จะไป
โอ
าผมลืมเลยโอ้โหนี่นะโทษทีครับโทษทีครับ
้ ให้
มี
กลับมา
<laughs>
โอ้โหเห็นไหมพี่อีทพี่แสดงว่าพี่อีทศึกษาแล้วสิ
นี่
อ่า
ครับ
ไม่
อ๋
อ๋
ได้เลย
อ
อเอ๊ะศึกษาเตรียมการไปก่อนนี่เมื่อกี้ผมเห็นแวบๆเห็นมีหนังสืออยู่
ลองดูไหมคะอาจารย์เอาไหม
อ่ามาดูดิ อ่า
แอบดูหน่อยไหมคะ
เออ
ไหนมาดูเอ๊ะ โอ้โหตายเลยเนี่ยเงี้ยคุยเรื่องอะไรไม่ได้แล้วรู้ก่อนเลยเนี่ย
อ่า
นี
ดูก่อนแล้ว
โอ้
่
ค่ะ
เอานะครับฮอกไกโด นี่แหละครับเขาเรียกว่าการเที่ยวมืออาชีพเตรียมการไว้ก่อนเป็นเรื่องดีนะ
ฮอกไกโด
เป็นเรื่องดีเตรียมการไว้ก่อนเผื่ออะไรเผื่อไม่ถูกใจได้สะกิด ไกด์เนาะ
ใช่ครับ
โอ้
จะได้ช้อปปิ้งถูกด้วยค่ะอาจารย์
โอ
แล้วขอโทษทีครับการเดินทางเมื่อไหร่กันครับ
้
เดินทางวันที่19ครับนะ
วันที่19
ครับ
ฮะ
แล้วก็เราไป เพื่อความปลอดภัยแล้วก็สบายใจ TG ครับอาจารย์
ไปของสายการบินไทย
การบินไทยครับ
อ๋อ
เดินทางวันเสาร์ที่
ผม
โอ้ต้องไปต่อเครื่องอะไรไหมครับ
19
ไม่ครับบินตรงถึงสนามบินชิโตเซะเลยครับ
เนี่ย โอ
อ่าสุดยอด
อันนี้แหละคือสุดยอดข้องบริษัทไทยแซทที่ได้
อืม
นี่
จัดพาไป
ครับ
แหมผมนึกว่าไปไทยการบินไทยก็จริงแต่ต้องไปต่อเครื่อง
ไม่ฮะเราไม่เวียครับเราไม่เวียไปโตเกียวเราบินตรงถึง
โอ้โห ไปลงที่
ชิโตเซะเกาะฮอกไกโดสนามบินชิโตเซะเลยครับ
เกาะ อ๋อ เกาะฮอกไกโดเลยครับครับ
ครับ
คุณนี้เตรียมการอะไรบ้างไหมเนี่ย
ก็ต้องมีบ้างค่ะเพราะว่าอากาศมันหนาวเป็นคนขี้หนาวก็
นะ อ๋อ
เอา
คุณ ฮะ เอาใครมา
เอา
โอ
เอาใครมาติดต่อฮะอะไรอ่ะ
้
พอดีเอาเสื้อหนาวไปส่งซักมาค่ะอาจารย์พอดีเลยอะ
โอ้โหนี่คุณอีทคิดอะไรแล้วเป็นอย่างนั้นเลยเหรอเนี่ย โอ้โห
โอ้โหอันนี้ของใครมั่งครับเนี่ยอันนี้
เอ้า โอ้โห
ของเฮีย
เดี๋ยว
อันนี้เข้ามา
เออ
คอโทรทัศน์หน่อยคอโทรทัศน์หน่อย
ก่อน
อ๋อตัวนี้นี่ตัวหลังนี่ตัวหลังนี่ตัวนอกตัวนอกอุ้ยโทษ
เออ
อ๋อข้างหลังตัวนอก
ช่วยถือไหมอาจารย์
อันนี้รอบแรกเดี๋ยวมาอีกรอบนะคะ
อ่า อ๋อ
อันนี้บอบอ
แสดงว่าเสื้อโอ้โหบอ
บอบอ
โอ้โหมีทั้งสองท่านเลยของเฮีย้ก็มี
อันนี้ของเฮีย โอ
อ๋อท่านนะถุงพลาสติกใส่แบบนี้แสดงว่ามาจากร้าน ซักแห้ง
พอดีใช่พอดีพอดีพอดีเขาบอกว่าขออาทิตย์หนึ่งนะคะทยอยมาได้เลยค่ะ
ถูกต้อง ถูกต้องนะ เอ๊ะถ้าพูดอย่างนี้แสดงว่าต้องมีเยอะ โอ้เอาละครับเอาเก็บก่อนนะโอ้โห
เก็บ
คุณฮอต พูดเหมือนเพื่อนสนิท คนละรุ่นคนละยุคผมมันแก่ละ เตรียมการอะไรบ้าง เตรียมยังไงอะไรบ้างครั้งนี้จะไปอะไรครั้งนี้จะไปซื้ออะไร
อ๋อ
หรือมีอะไรที่เป้าหมายจะซื้ออะไรที่
ส่วนมากจริงๆแล้วนะครับการเดินทางเนี่ย
อ่า
ไม่ต้องเตรียมอะไรไปเยอะครับ ซื้อวันข้างหน้าดีที่สุดครับ
โอ้
ก็หนึ่งเสื้อผ้าก็อาจจะได้ของที่รุ่นใหม่ออกมาแล้วราคา ก็โดน ให้เราต้องจับจ่ายในการใช้สอยครับ
ท่านผู้ชมครับการพูดแบบนี้ไม่ใช่นักเที่ยว อย่างเดียวผมเป็นวรรคนิดนึงไม่ใช่นักเที่ยวอย่างเดียวนักช็อปด้วย กระเป๋านี่เตรียมใหญ่เลยแต่แฟบๆไว้หน่อยรูดซิปลดชั้นลงหน่อย
ไม่ใช่ครับ
นะครับหรือ
กระเป๋านี่นะครับ
ฮะ
ของผมเนี่ยก็ไปกันสองคนใช่ไหมครับ
ฮะ
ผมก็จะมีกระเป๋าแม่ เป็นใบใหญ่หนึ่งใบแล้วผมก็มีกระเป๋าลูกใส่เข้าไปอยู่ข้างในหนึ่งใบ
ฮะ อ่า
แล้วก็มีกระเป๋าแพ็คเข้าไปอีกหนึ่งใบ
ฮะ
รวมทั้งหมดเป็น3ใบด้วยกันครับ
เดี๋ยวกลับมานะมี3ใบ
แล้วมันก็ค่อยๆคลอดลูกออกมา
ใช่เพราะเราจะค่อยๆคลอดออกมาทีละใบ
ฮะฮะ <coughs> กลับมาท่านมีตอนไปเนี่ยมีใบเดียวกลับมามี3ใบครับ
ครับ
ผมมีคำถามสุดท้าย ยากไหมการไอโครงการนี้ดำเนินโครงการนี้ก็เรียกว่า
ที่ทำเนี่ยเหรอคะที่ทำ
ต้องซื้ออะไรหาที่ทำโครงการนี้ที่
ไม่ยากค่ะ
ไม่ยาก
มันอยู่ที่ใจ ถ้าใจ
อ๋อ
ทำใจสู้ยังไงก็ทำได้เพราะ
ใจ
โอ้โหอันนี้ก็ผู้จัดการก็ดีใจเลย
ว่ามันต้องมีเป้าหมายถูกไหมคะ
ครับถูกครับ
มันต้องมีเป้าหมายเราจะเดินให้ถึงเราก็ต้องทำให้ได้
เราก็มอบ
เดี๋ยวขออนุญาตมอบตั๋ว
ตั๋ว มอบตั๋วขอเชิญน้องวันนะ
ขออนุญาตมอบตั๋วนิดนึงครับ
อ่า
ขอขอบคุณนะครับบริษัทไทยแซทที่ ให้ทางร้านผม มีโอกาสได้ขายสินค้าที่มีคุณภาพ แล้วก็หวังว่าเราจะได้มีทริปกันต่อไปนะครับผม
ค่ะสวัสดีอีกทีค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะจากบริษัทพิชาอินเตอร์เทคค่ะ
ครับ
เราเป็นคู่ค้ากับบริษัทไทยแซทนะคะวันนี้อาจารย์
พิสูจน์
ค่ะอาจารย์พิสูจน์จะมามอบแคมเปญดีๆให้กับบริษัทอะค่ะ
ครับ ครับ
ค่ะ
อืม
เปิดกิจการมาแล้วเท่าไหร่
เราเปิดกิจการมาทั้งหมด3ปีอะค่ะ
อ่า
แล้วปีนี้เราเพิ่งเข้าร่วมกับไทยแซทได้ปีแรกอะค่ะ
เอ้าปีแรกได้ไปเลยเหรอเนี่ย
<laughs> ค่ะปีแรกอะค่ะเพราะว่าเรามีคู่ค้าที่เราส่งของเป็นช่องทาง
อ๋อ
Modern Trade อะค่ะแล้วเราก็มีแบบ ลูกค้าทีมงานเราด้วยอะค่ะเราก็เลยมาทำเป้ากับบริษัทไทยแซทอะค่ะโดยพี่เอ๋อะค่ะเป็นผู้แนะนำแล้วก็คอยให้การแบบว่าดูแลตั้งแต่เริ่มต้นยอดที่ทำเป้าอะค่ะ
อ๋อ โอ้ ครับ ครับ
จนถึงปิดเป้าอะค่ะ
แล้วการเตรียมตัวไปครั้งนี้ยังไง
เออ
คืออย่างนี้ที่ผมถามเนี่ยคนสวยๆแบบเนี้ยต้องเตรียมอะไรไปยังไงบ้างอยากรู้บ้าง
ซื้อ
อ่า
<laughs> คือว่าประมาณว่าจัดเสื้อผ้า
อ่า
<laughs> เต้
ตั้งแต่สิ้นเดือนที่แล้วแล้วอะค่ะ คือคอลเลกชันจะต้องเป๊ะ
อ่าอยากเห็นจริงๆเลยว่าเหรอ
คอลเลกชันไปฮอกไกโดครั้งนี้ต้องเป๊ะค่ะ
อ่าเตรียมกันหนาวอะไรนี่เรียบร้อยนะ
โอ้โหทุกอย่างเลยค่ะ
กลัวหนาวเปล่าไม่รู้
อ๋อกลัวมากค่ะ
กลัวหนาวเพราะดูผอมๆเลยกลัวหนาวฮะอืม
ค่ะค่ะค่ะแล้วเป็นคนขี้หนาวค่ะแต่ไปกับไทยแซทแล้วอบอุ่น
อ่าฮะ โอบุญอยู่แล้วฮะอ่า
อบอุ่นค่ะ
คุณเอ๋เลย
<laughs> ค่ะปีนี้
ต่อเลย ไปครั้งนี้ยังไงไปครั้งนี้ไปยังไงอะไร
ครับ ไปครั้งนี้ก็โปรแกรมของไทยแซทก็เราทำมากันปีหนึ่งแล้วเนาะแต่ของพี่ชภานี่ก็คือเป็นปีแรก
อ่า อืม
สินค้าไทยแซทนะคะ ถ้าเกิดจะซื้อ ในช่องทางของ Modern Trade บริษัทพิชาอินเตอร์เทคขอแนะนำให้ท่านนะคะค่ะให้ลูกค้านะคะเดินไปที่อมรทุกสาขา
มีเบอร์โทรศัพท์ด้วย ขึ้นให้เลย
90
อืม
สาขาทั่วประเทศนะคะ เราจำหน่ายสินค้าของบริษัทไทยแซทอยู่บนอมรค่ะ
อ๋อ